สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เห็นบ่พี่น้อง มื้อนี้แม่หอมเปิดค่าการมองเห็น แม่หอมเปิดค่าการมองเห็นจ้าทุกคน เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นแม่หอมบ่จ้า แม่นเจ้าของเปิดบ่เป็นติ รึจั่งใด <laughs> ไปนำถนน ไปนำถนน เปิดค่าการมองเห็นแค่สัก 10 นาที ผู้ใดน้อเข้ามาส่องพะว้อเพเวนี่น้อ เออ หัวใจให้แหน่เด้อ เข้ามาส่องนั่นน่ะ <laughs> แม่มน สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ได้ยินแม่หอมบ่ แม่หอมได้เปิดเสียง แม่หอมกำลังสิไปหาหมอ แม่หอมก็เลยเปิดค่าการมองเห็นแป๊บหนึ่ง ก็เลยสิเปิดค่าการมองเห็นจ้ะ ได้ยินเสียงแม่หอมบ่จ้ะแม่มน บ่ทันได้นอนติ คือบ่ทันดึกเนาะ บ้านเฮาเนาะ บ้านแม่หอมก็หาแต่เที่ยง 7 นาที อยู่ในรถจ้ะ กำลังจะไปหาหมอ ได้ยินจ้ะ โอ้ ติ ว่าแม่นลืมเปิด บ่ได้ใส่ไมค์ ผู้ใดกันเนาะ เข้ามาส่อง อย่ามาส่องแม่หอมเด้อ แม่หอมย้าน เข้ามาก็กดแชร์กดไลค์ให้แหน่ อย่าสมากดตั้งแต่หัวนิ้วโป้ทิ่มลงหลาย เออ คันอีเสื้อแดงเข้ามา อั่น บอกเด้อ บ่ต้องเข้ามาส่องอยู่ในอันช่อง อัน บ่ต้องมาเข้ามาส่องอยู่ในช่องยายจันหอมนะคะ ไม่ต้อนรับจ้า อีเสื้อแดงเด้อ บ่ต้องเข้ามาส่อง จะไปทางไหนก็ไปนะจ๊ะ ไม่ต้องเข้ามา เอาแต่คนใจดีๆ เข้ามา <laughs> ตอนเนาะตอนนี้5 โมงโอ้5 โมงแลง5 โมงแลง ทักทาย สวัสดีจ้า ทักทายเช่นกันเด้อจ้าผู้ใดน้อเนาะ อ่านภาษาอังกฤษแม่หอมก็อ่านบ่ออกแต่ว่าแม่หอมก็ดีใจเด้อจ้าที่เข้ามาแม่หอมเปิดค่าการมองเห็นซื่อๆดอกจ้าเปิดค่าการมองเห็น น้อยเดี๋ยวในระหว่างอันเดินทางแม่หอมสิไปหาหมอแต่ว่าก็บ่ได้เป็นหยังดอกจ้าไปตรวจสุขภาพซื่อๆไปตรวจสุขภาพซุปีจ้า แม่หอมก็สิบ่ไล่โดนดอกแม่หอมก็ เอาให้เปิดค่าการมองเห็นเนาะจ้ะเนาะ แม่หอมก็เลยอยากเปิดลักเปิดลักเปิด <laughs> บ่บอกให้ผู้ใดฟัง <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าแม่มน ว่าเขามาเพราะให้ผู้ใดน้อหก โอ้หกดวงตาผลตอนอาหารดวงตาหกดวงตาผลตอนนะแม่ โอ้เขามาจอบแม่หอมเด้อ เขามายามใดล่ะมีปัญหาโลด ตื่นขึ้นมาละซอดพ้อว้อแพ้แว่มาอันในบ้านเฮาน่ะแหมเป็นตาซังคือหยังนี่ วิวสวยนำถนนจ้าแม่มน แม่หอถนนนั่นมีแต่ป่าดอกจ้าถนนประเทศนอร์เวย์ก็มีแต่ป่า แต่ว่าตอนนี้เห็ดกำลังขึ้นเห็ดมีแต่ดอกใหญ่ๆแต่ว่าแม่หอมก็บ่ไปดอกจ้าเพราะว่า มันมีโตอั่นคือจั่งโตไอ้อิหยังก็หือโตคือบักเห็บน่ะแหมแม่มน มันเป็นโตคือบักเห็บน่ะมันกัดแล้วมันเป็นพิษ แม่หอมก็เลยเฒ่าแล้วแม่หอมก็เลยย้าน ก็เลยบ่อยากเข้าป่า ทางหลวงเขาสิเตือนเลยว่าโตนั้นมีพิษว่าซั้นว่าถ้ากัดนั่นถ้าตัวใดมีพิษเนี่ยถ้ากัดนี่โอ๊ย ป่วยเป็นปากเบี้ยวเป็นแฮพิษมันร้ายแรงอะนะ จนว่าได้นั่งไอ้รถเข็นพู้นเดะจ้ะบางคนน่ะ อืม เป็นใดน้อแม่มนดีบ่น้ออันแม่หอมเห็นนั่น น้ำท่วมข้าวโอ๊ยเนาะเป็นตาลิโตนข้าวนี่เทิงแต่โตนเจ้าของข้าวนำล่ะว่า แม่หอมมันก็ได้ แม่หอมก็บ่คอมเมนต์ <laughs> คอมเมนต์ก็คนก็เข้ามา โอ๊ยเที่ยวมานั่นแต่แม่หอมแม่หอมก็แฮ่งเฒ่าแล้ว <laughs> สิมาแกล้งเฮ็ดหยังเนาะ เออ บ่ขี้คร้าน แกล้งก็บ่มีผลดอกจ้า แฮ่งแกล้งเท่าใด เหรียญก็แฮ่งขึ้นดี โอ๊ยเนาะ คันแม่นโชว์ได้ก็อยากโชว์ให้ผู้มาแกล้งเห็นพู้นแหล้ว ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอบคุณ 19 ล้านดวงตา 19 ล้านดวงตาเด้อจ้าแม่หอมก็สิขออีกแค่4 นาทีนะจ้ะเนาะ ปาดปาดว่าซั่นว่าโอ้เอาตาแซงเอาตาแซงบ่ต้องให้คนแซงนะคุณตานะ <laughs> ปาดขออาเถอะท่า ปออานอปาด นั่นโอ้ย ปานนั้น200กว่าคลิปช็อตแล้วเนาะเขามากดแม่หอมมากับแม่ไก่ <laughs> แต่ว่าก็บ่มีผลเสีย <laughs> กดลงไปบ่ขี้คร้านกดแต่แม่มดเลย เออตื่นขึ้นมาเลยโอ้ มาส่องพ่อว่าโลดอยู่ในบ้านเฮาน่ะ เป็นตาซัง มื้อใดเราสิไปอั่น ลงนรกบุ มาแกล้งอยู่ได้ มันบ่ขี้คร้านแกล้งก็ซ้ำหัวมันมันแกล้งลงไป <laughs> เฮ็ดจั่งใดก็กดบ่ลงดอกกดแม่หอมอะ <laughs> แม่นบ่แม่มดว่าคือแม่หอมบ่ <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าแม่หอมไปนำถนน แม่หอมก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกกำลังใจ ที่มาให้แม่หอมเนาะจ้ะเนาะทุกกำลังใจที่มาเป็นกำลังใจให้แม่หอมก็ดีใจหลายที่ คนธรรมดาล่ะเนาะมันก็มีคนฮักมันก็มีคนชังกันดอกเหรียญมันก็มีสองด้านเสมอ คือว่าหั่นล่ะ อันสิให้มีแต่คนฮักมันก็เป็นไปบ่ได้ในโลกมนุษย์นี่ <laughs> ว่าแต่เรากินแซ่บนอนหลับก็เป็นพอแล้ว ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าแม่มน เจอกันใหม่เนาะจ้าเนาะแม่หอมกะ อีกนาทีหนึ่งแม่หอมก็สิลงวันหาหม้องปิดอยู่ไสหม้องปิด <laughs> บ่ได้ไล่โดนหลายบ่เห็นแม่มนขึ้นจักเที่ยเดี๋ยวนี้ก็ได้บ่เห็นแม่มนขึ้นคือแม่นแม่หอมหลับติคือแม่หอมบ่เห็นติ บ่ค่อยเห็นเดี๋ยวเราจั่งค่อยเจอกันใหม่คุยกันใหม่เนาะจ้ะเนาะแม่มนเนาะแม่มนขอบคุณหลายๆแล้วกับผู้ใดเนาะมาทักทายภาษาอังกฤษนี่แม่หอมก็บ่รู้ดอกเด้อ แม่หอมก็ขอบคุณเด้อจ้าเด้อแม่หอมก็ขอบคุณหลายๆบ๊ายบายจ้ะแม่มน แม่มนบ๊ายบายเด้อจ้าเด้อขอบคุณแม่มนหลายๆที่มาเป็นกำลังใจให้แม่หอมด้วยดีตลอดมาเนาะจ้ะเนาะ โอเคจ้า บาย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 เฮ้อหาหม่องปิดบ่พ้อแล้วเด้อบาดนี้ ใส่นอนบายบายจ้าแม่มดนอนหลับฝันดีเด้อจ้าเด้อแต่ว่าบ่ทันนอนแม่มดนอนดึกดึก <laughs> โอ้ยเบิ่งอยู่ที่แต่ยังหาหม้องกดอยู่หม้องใดเนาะหม้องกด <laughs> บาดนี้หาหม้องบ่พ้อแล้วเด้อบาด มาเอาแม่หอมลงเด้อบาดนี้ <laughs> ตายตายตาย กดบ่หัน กดบ่หันแล้วกดหม้องใดบัดนี้ เอ้า มันคือคืนมาอีกคือเก่า เอาหม้องใด เอ่อ